ไปนน่โอเคการขวเลาะได้ละเก็บพี่ใจคลืนลึกๆเจ้าเมย์ดายจลค่สติละวมงคีย์บอร์ดเลยไหมหายใจลึกๆ

โอเคหายใจเข้าลึกๆโอ้ยยังไม่เลิกจัแม่จริงวุนแปลภาษาม่ใหแป๊บแปลวนแปภาษาอจะแม่ดิไม่ใช่จะแม่กินเราก็กินนะโอ้โยาว ไปไม่ได้ไปได้แค่ข้างหลังคื้อนแไม่ไหวไปได้แค่พ่อแม่เปลี่ยนภาษาเดี๋ยวดีเปิดคำแรกอะไรเปิดหยอกกอแตงพี่ฮอพี่เก่งนะขอบคุณพ่ เดี๋ยวครับนั่นนัยกิโว้ขอปิดไมค์สักพักนะครับได้เลยแต่เราจะคอยฟังอยู่ตลอดนะครับสงสัรคนเล่นไอแพดหน่อยสงสัรคนเล่นไอแพดมีคอมแต่ไม่ใช้แล้วก็ขี้เสียซื้อไม่ได้คือไอเทมคูชีละ โอเคกลับมาแล้วขอเถอสสงสารคนดีโทรศัพท์จะให้แป้นขีดนมซ้ำก็ได้เลยที่ักหนี่มป็เดียวเดี๋ยวเดี๋ยว่มั่งคิว่าเปลใครแปลออกแปลไปเขียนเองมัง ออกกค่อยๆพิมพ์ก็ได้ไหมแอเรื่อยแล้วแม่แล้วแม่บุญแตลภาษาแล้วไงเนะี่ยมาเดี๋ยวเจอเคเคเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนที่สุดคิดว่า คิดว่าจะแม่พังแป้นพิมพ์เล่นไปแล้วน่ะหัวร้อนอ่ะคุณพ่อเอนแน่ดูไม่คนแปลคนแปลคงจะหัวร้อนแน่ดูทั้งเล่นทังเป็นเลยเยี่ยบแป้นพิมพ์ไอ้แผล